สวัสดีครับ ถ้ามีปัญหาเรื่องการเข้าใส่ YouTube บ่ได้นะครับ ลองแก้ปัญหาเบิ่งสิเบิ่งกันก่อนนะครับลองหาได้ครับ อลองเข้าไป ใน ตรงนี้ครับ การตั้งค่านะครับ กดเข้าการตั้งค่าปุ๊บเข้าไปนะครับ กดไปที่ ที่แอปครับ ตรงนี้นะครับเนี่ย กดแอปเข้าไปนะครับ แล้วก็ขึ้นมานะครับข้างเทิงนี่จะมีคำว่าแอปอยู่ครับเนี่ยคำแอป กดเข้าไปโหลดครับ อ่าพอกดเข้าไปเซตนะครับ ให้เลื่อนนะครับ เลื่อนขึ้นไปจนถึงแอปของ YouTube ครับ แอปของ YouTube ครับ อ่าแอปแอปตัวนี้ครับแอป YouTube ตัวนี้ครับ กดเข้าไปเลย นะครับพอกดเข้าไปเสร็จครับ ให้มากดตรงตรงนี้ครับเนี่ยตรงเทิงนี่ครับ ที่เขียนว่าที่จัดเก็บข้อมูลภายในนะครับลองกดแฟบเข้าไปครับ อ่าพอกดเข้าไปปุ๊บมันจะมีแถบสีเขียวสองอันนะครับ ข้างเทิงนี่นะครับกดเขียนว่าล้างแคชนะครับ กับส่วนข้างเทิงพี่นะครับ คือล้างข้อมูลนะครับ ให้ท่านกด กดล้างแคชก่อนนะครับพอกดล้างแคชเสร็จปุ๊บก็ให้กลับไปหน้าแล้วก็ลองเปิด YouTube เบิ่งนะครับ ถ้า อ่ามันได้นะครับ มันก็สิให้ อาจจะให้เขาลงบัญชีใหม่หรือว่า อ่ามันสิเปิดได้เลยนะครับ แต่ถ้าบ่ได้นะครับให้มาเปิดเข้ามา คล้ายๆกันนะครับ เข้ามาที่ล้างข้อมูลครับ กดล้างข้อมูลเบิดเลยนะครับ แล้วก็เข้าไปตั้งค่าใหม่นะครับ ลองเฮ็ดแบบนี้เบิ่งก่อนนะครับเด้อว่ามันสิได้บ่